สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับมาเปิดกาชาตามล่าพรสวรรค์นะครับ จะเป็น ไอ ดี ที่เปิดได้แล้วนะ อันนี้คือต้องการได้ซ้ำแล้วนะครับ เพื่อที่จะทดสอบให้ดูกันชัดๆเลยนะครับว่าเฮ้ย Ranger มันแบบจำเป็นต้องมีพรสวรรค์ไหมมันโหดขึ้นมากกว่าเดิมแค่ไหน อันนี้คือเน้นก่อนนะครับว่าเอาสักขั้นหนึ่งก่อน อนาคตเนี่ยผมว่ามันจะมีตัวโหดมากกว่านี้อยู่แล้วแน่นอน เพียงแต่ว่าตัวที่มันโหดจริงๆอ่ะมันอาจจะมีไม่เยอะนะ เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าตัว meta แบบตึงๆเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยบางปีออกมาแค่สองตัวที่เหลือมันจะเป็นตัวเก่งทั่วไปนะครับ ซึ่งผมมองว่ารอบนี้เนี่ยตัวเดนจินะครับอ่าเดี๋ยวรีวิวเดนจินะผมว่าเดนจิเนี่ยจะเป็นแบบเก่งทั่วไปมี power ที่ดูเก่งขึ้นมาหน่อย แต่ยังไม่ได้ทดสอบพรสวรรค์นะ อันนี้คือทดสอบเบื้องต้นแล้วแบบว่าเฮ้ยค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวดูว่าจะเปิดได้ไหมพรสวรรค์นะเพราะว่าโดยปกติเกมเนี่ยเวลาเราเปิดได้ตัวไหนแล้วเนี่ยมันก็จะชอบออกตัวซ้ำๆให้อยู่เหมือนกันนะในกรณีที่เปิดได้แล้วอาจารย์คลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีการออกตัวเบิ้ลหรือเปล่านะครับ อ่ะตู้กาชาเพิ่ม rate ครับอยากจัด Ranger Gear Pack นะจะมีตู้พิเศษตู้ซ้อมมีแพ็คนี้นั่นอันนี้ผมไม่รู้เลยอย่างที่บอกว่าเราต้องเดาใจเกมว่าเขาจะทำอะไรออกมาอีกหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดอยากจัดนะเดือนนี้ยังไงก็น่าจัดนะครับเพราะว่าแพ็คโปรไฟล์เพียบเลยนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับเจ้น้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า ห้า ปีนะปลอดภัยจะได้ครับแล้วก็เติมถูกมากครับเติมถูกมีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะก็จัดด้วย Android ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกี่ยวก็ต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากด Ruby นะครับตอนนี้มีรับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครสนใจรีบไปจัดได้เลยแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับใครพร้อมไปจัดได้เลยขอให้ได้ Ranger Gear Pack แจ่มๆจากร้านเจ้น้ำการค้านะครับ อ่ะพรสวรรค์กันอีกนิดนึงนะยังมีเพื่อนๆอาจจะกลับมาเล่นกันใหม่ๆเลยหรือเป็นผู้เล่นใหม่นะคือมันเป็นระบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับฉะนั้นอันนี้จะเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดเลยนะครับว่าพรสวรรค์นะครับเราต้องเปิดให้ได้ตัวซ้ำเอาร่างอะไรก็ได้ตีบวกไงก็ได้ถ้าเกิดเราแบบไม่เสียดายก็คือสมมติอยากจะใช้แค่ Hyper Max เปิดได้อากิซ้ำก็ตีบวกปลดล็อกพรสวรรค์ไปเลยก็ได้หรือจะทำเป็นอ่าเก้าดาวอ่าแล้วทำอีกตัวหนึ่งเป็นเก้าดาวอันนี้ยังไงก็ได้เลือกตามความชอบเปิดได้เพิ่มหนึ่งตัวก็เพิ่มพรสวรรค์หนึ่งขั้นอันนี้คือสามารถที่จะปลดล็อกได้เลยเลือกตามความชอบนะว่าจะปลดขนาดไหนนะครับส่วนนะครับชิ้นส่วนพรสวรรค์เนี่ยมันจะมีแจกอยู่ใน part แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นซึ่งเราต้องใช้ทั้งหมดสิบชิ้นเลยนะที่จะแลกกบเหลืองตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเกมจะเหนียวหนืดขนาดนี้แต่ส่วนตัวคิดว่าเกมน่าจะรู้แต่ระบบมันยังใหม่อยู่นะครับระบบมันยังใหม่อยู่ผมก็เลยคิดว่า เกมน่าจะแจกเพิ่มเติมได้มากกว่านี้ คือไปแจกสักไกลด้วยนะอ่าวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยครับชิ้นส่วนแจกมาแค่ชิ้นเดียวใน part ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวคงจะมีอีกในอนาคตคือเกมน่าจะแบบว่าดูไปก่อนอ่าเกมคงจะไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะกับสายฟรีนะครับก็เลยคิดว่าเดือนหน้าเผลอๆอาจจะมีแจกกบเหลืองเลยนะสักหนึ่งตัวครับส่วนชิ้นส่วนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่านะครับก็เบื้องต้นนะอนาคตระวางแผนกันยาวๆจะสะสมชิ้นส่วนนะครับกบอ่าจะมีการเป็นปู้ตู้ให้เปิดไหมหรือจะมีขายแพ็คไปเลยพรสวรรค์ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสายฟรีก็ค่อยมาด่ากันอีกทีนะว่าถ้าเกิดทำแพ็คพรสวรรค์มาขายแล้วไม่แจกเพิ่มอันนี้ก็แย่อยู่เหมือนกันเพราะโดยปกติเกมจะแจกแล้วผมก็มองว่าระบบพรสวรรค์เนี่ย มันมันจะมีตัวใหม่ๆมาอีกเพียบเลยมีตัวให้ทำอีกเยอะก็ไม่น่าจะเขียมได้ขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วเราก็เราก็ feedback อยู่แล้วก็จะให้เพื่อนๆเนี่ย feedback ไปด้วยนะครับอ่าส่วนตัวย้อนหลังอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเกมบอกไม่ใช่ ที เค บอกนะครับเกมเขาประกาศว่าเขาจะปลดพรสวรรค์ย้อนหลังของ Ranger ปี สองพันสิบห้า ถ้าเทียบตอนศักยภาพเนี่ยมันปลดเลยแล้วก็ได้ collabo ด้วยแต่อันนี้คือมันเงียบกริบเลยผมก็เลยไม่รู้ว่าอัปเดตไม่ทันหรือว่ายังไง ฉะนั้นเนี่ยตามที่เกมบอกเขาก็จะต้องทำย้อนหลังของปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ย Ranger ของปีนี้เราให้คาดหวังตัวปกติก่อน อย่าเพิ่งไปคาดหวัง collabo เพราะผมบอกไปในคลิปชัดเจนมากแล้วว่ามันมีลิขสิทธิ์แต่ตอนศักยภาพเนี่ยมันคุยล่วงหน้ามันก็เลยได้ ผมก็เลยใช้คำว่าตอนนี้อย่าเพิ่งคาดหวังแล้วนะครับว่าตั้งแต่ collabo สูตรลับตำรับ dungeon นะครับด็อกเตอร์สโตน นะครับอ่านะครับแล้วก็ตัวของโยซากุระ ฉะนั้นตรงนี้นะผมใช้คำว่าเอ้ยอย่าเพิ่งไปคาดหวังเนอะ อ่าโยซากุระ อ่านะครับอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะครับในกรณีที่การดีลมันไม่มีส่วนของตรงนี้ก็จะไม่ได้มาแต่ตัวปกติของปีนี้คิดว่าน่าจะมีนะก็คือพวกบาวช้างนะครับโคนิเมตนะครับอ่าอะไรพวกนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะทำย้อนหลังนะครับอ่าเดี๋ยวต้องรอดูนะคิดว่าน่าจะทำย้อนหลังครับส่วนตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวของปีนี้นะครับก็คือตั้งแต่หลังตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ถอยหลังลงมาเนี่ยน่าจะเป็นเฉพาะของ Ranger ตัวเกมที่เกมอาจจะเลือกทำมาเลยหรืออาจจะมีการเปิดโหวตอันนี้น่าจะมีในบางตัวนะเน้นก่อนนะอาจจะมีแค่บางตัวเท่านั้นไม่ได้เยอะมากมายฉะนั้นเนี่ยที่ผมแนะนำว่าให้เปิดซ้ำๆไว้ก่อนเนี่ยใช้คำว่าเผื่อถูกหวยอ่าเช่นแบบตล็อตบอสมืดเบาล็อกเนี่ยก็ดองเอาไว้ก่อนเผื่อมันจำเป็นอ่าเผื่อมันได้รับทำการพรสวรรค์จริงๆเนี่ยเราก็จะคุ้มค่าเลยนะกับการที่เราดองเอาไว้ฉะนั้นใครมีตัวซ้ำก็ดองไว้ก่อนของผมผมก็ดองเอาไว้บ้างนะเราก็ไปลุ้นว่าจะถูกหวยหรือเปล่านะครับส่วนตัว collabo ที่หลังปี สองพันยี่สิบห้า ไม่มีแน่ๆอันนั้นคือลิขสิทธิ์ไม่น่าจะดีลทันก็ตัดใจไปได้เลยนะครับ อ่ะมาเปิดกาชากันนะครับมาตั๋วเกมแจกตั๋วกิจกรรมอันนี้ผมแปะลิงก์เอาไว้เมื่อวานแล้วนะอ่าไปดูกันนะครับว่า จะต้องทำอะไรยังไงครับคือระบบมันมีเปลี่ยนปรุงเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะ หลายอย่างอยู่เหมือนกันครับอ่ะ ไอ ดี นี้ผมเปิดได้ตัวอาคีแล้วผมก็จะต้องมาเปิดตู้นี้เพื่อหวังเปิดได้ซ้ำอ่ะดูว่า จะได้ไหมนะครับ คือบางคนใส่ฟรีเขาอาจจะโชคดีอ่ะเขาบอกว่าพี่ทำไมเกมเหมือนจะแจกให้ใส่ฟรีใจดีหรือเปล่าผมว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแหละมันเป็นความโชคดีของแต่ละคนอยู่แล้วครับ อ่ามันเป็นความโชคดีของแต่ละคนที่ระบบกาชาเนี่ยมันก็สุ่มหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้เจาะจงว่าแบบจะต้องได้หรือไม่ได้ครับมันก็จะวนเวียนไปแบบใครโชคดีใครจังหวะดีก็ก็จะได้ตามนั้นฉะนั้นเกมคงจะไม่ปรับอะไรมาเอื้อเราเป็นพิเศษหรอกนะเออนะครับ ดูดีตั๋วฟรีมานะครับ ได้สักตัวหนึ่งไหม เกมจะแจกซ้ำไหม เอาเดนจิมาได้ก็โอเคนะเดนจิก็โอเคนะ ไหลธาตุอ่ะสองรอบสุดท้าย นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของร้านค้าอีเวนต์ด้วยเดี๋ยวผมลากแลกร้านค้าอีเวนต์มาเปิดเลยเพราะคิดว่าร้านค้าอีเวนต์น่าจะแลกของใหญ่ๆได้ครบคือโปรไฟล์ผมไม่รีบอะโปรไฟล์กบม่วง นะครับอ่านี้ต้องระวังนะคือเอ่อไอการเปิดด้วยตั๋วเนี่ยไอป้ายเนี่ยมันจะปิดดาวในกรณีที่เป็นตัวโคลาโบนะครับที่ที่เป็นตัวโคลาโบร่างธรรมดาเพราะว่าชื่อมันสั้นแต่คราวนี้มันมีตัวฮิเมะอยู่ซึ่งเป็นธาตุไม้ นะครับอันนี้คือเตี๋ยวเรือใช่ไหม ไม่ใช่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมไปแลกนะ โอเคเรียกได้ว่าทุ่มสุดตัวเลยครับ อ่าร้านค้าอีเวนต์นะครับอันนี้ผมแลกเลย นี่เพราะมันจำกัดค้างอันนี้คือแลกสุดได้อยู่แล้วนะครับ อ่าส่วนร้านค้าปกติ แลกครบยางอ่ะโอเคอันนี้คือเต็มเหนียวเลยนะ เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ มา อันนี้ผมจะเอาตามนี้เลยครับ พอดูว่าจะเปิดซ้ำไปได้ถึงไหนถ้าเปิดได้ซ้ำปุ๊บเดี๋ยวเปลี่ยนตู้เลยนะ มา ชึบ อืมอันนี้ไม่ต้องลุ้นเลย ตัวมันเริ่มเบอร์เทิมเลยครับมา ไหลธาตุอืม สุดท้ายที่สุด ไม่ได้นี่บินต่อแล้วนะไอ้ทีนี้บินดุอีกแล้วนะครับฟึบ ไหลธาตุ เปิดกันต่อ ไอ ดี ห้า นะครับอ่ารีวิวเดนจิไปแล้วครับ ไปดูคลิปกันได้ครับอันนี้คือต้องการปลดเลย ปลดศักยภาพนะครับอันนี้ผมซื้อให้หมดเลยนะเพราะว่ายังไงร้านค้าอีเวนต์น่ะมันต้องซื้ออยู่แล้วนะครับ อ่าเดนจิถือว่า ดีใช้ได้ยังไม่ได้ดูหรือว่านะเอาไปดูคลิปแล้วกันนะครับ อันนี้แลกให้หมดเลยครับ ร้านค้าอีเวนต์อ่ะไปครับ อ่าเพราะว่าพวกนี้ผมว่าเดี๋ยวมันแลกได้ครบอยู่แล้วนะเพราะว่าตู้อยู่ถึงยี่สิบสี่วันอ่ะแล้วเล่นแค่อ่า เล่นแค่ด่านหลัก คือผมเล่นแค่ stage หลักนะตอนนี้อดีลองผมชิ้นส่วนพรสวรรค์ผมทิ้งแล้ว <laughs> เพราะว่าเดือนนี้ไม่ว่างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับมีทั้งวันเกิดนะครับวันแม่โอ้โหเพียบเลย อ่ะมา ธาตุไม้ไอ้นี่ฮิเมะไม่ต้องลุ้นเลย เพราะว่าคนโดนมาหลายคนแล้วนะ <laughs> คือแบบเฮเกอร์เลยครับนึกว่านึกว่าตัว อ่าโคเบนิใช่ไหมเพราะว่าธาตุไม้มันมีโคเบนิตัวเดียวนี่ลายธาตุ เอาดีขอเดนจิอยากได้ ค่อนข้างอยากได้นะครับเพราะอยากรู้ว่ามันจะมีผลดีสักแค่ไหนแต่ว่ามันต้องคัดไงผมว่าพรสวรรค์ของเดนจิเนี่ยมันอาจจะใช้ยากนิดนึงนะคือมันจะต้องเน้นเลยว่าจะต้องโดน อ่าโดนกระโดดข้ามเหมือนกันนะครับหรือโดนเล็มผลักไปยังแนวหลังอ่าหรือโดนเซนคูผลักไปยังแนวหลังนะครับมันจะบัฟขึ้นมาคือผมว่ามันดูอ่อนไปหน่อยคืออย่างตัวเดนจิเนี่ยผมว่าน่าจะต้องได้ศักยภาพเอ่อได้พรสวรรค์เพียบเลย อ่าต้องบทพรสวรรค์อีกเพียบเลยหลายขั้นอ่ะอาจจะต้องสุดอ่ะสมมุติรักจริงก็ตามนั้นเนาะ อ่าแต่ว่าตัว power นะครับน่าจะแบบ จุดเดียวก็ได้โหมันออกแต่ไร้ธาตุเลยว่ะ ไร้ค่าจริง ไป โอ้โหอันนี้ไม่ต้องลุ้นเลย ไปต่อ ไร้ธาตุอีกโอ้โห มันจะไม่ให้อะไรเลยเลยใช่ไหม โอ้โหสุดว่ะ เขาดูไม่ค่อยใจดี สักเท่าไหร่ อ่าตัวกระชากแรกครบหรือยัง หมดแล้วอ่ะสุดท้ายท้ายสุดไม่ได้เดนจิไม่เป็นไรเดี๋ยวยืมทางบ้านรีวิวเอา ไป เดนจิครับพี่ จัดมาหน่อย รุ้นกันเฮือกสุดท้ายไม่ได้พักแล้วนะไม่ได้ผมพักแล้ว ฮึบ ไหลธาตุอีกอะ ไอ ดี เจ็ดนะครับเจ็ดผมได้ ได้อะไรวะ แต่ว่ารอบนี้ผมผมไม่เปิดทุก ไอ ดี นะเพราะว่าบาง ไอ ดี ผมก็อาจจะแบบว่าไม่เอานะครับ คือ ไอ ดี นี้ผมมีเบายมอ่ะผมน่าจะได้ น่าจะได้อาคีแล้วมั้ง ไอ ดี เจ็ด ใช่ป่ะ จะได้รู้นะครับว่าจะต้องเปิดอะไรครับ คือวางแผนแต่ละ ไอ ดี ไม่เหมือนกันนะผมได้อาคีโอเค เอามาเล่นซ้ำๆนะครับจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยมันใช้ได้ไหม แบบทดสอบจากผู้ใช้งานจริงไง อันถุงกิว เพื่อมันออกเดนจิไง อันนี้คือไม่ใช่อะไรนะ โอ้โหใส่หมดจริงครับ อันนี้คือทุ่มทุนทุ่มเทครับคือมันก็ดีนะตรงที่ว่ามันมีให้ได้แบบเอ่อมันมีให้ได้ลุ้นน่ะ ดีกว่าไม่มีนะครับไม่มีให้ลุ้นนี่ตัวใครตัวมันนะ อ่ะมา โอเค เดี๋ยวก่อน ก่อนนะครับ ไป รัวครับพี่ ป้าบ ไร้ธาตุ แม่งไร้ธาตุเยอะไปหน่อยวะ อ่ะธาตุน้ำ ปึ๊บไร้ธาตุอีกแล้ว จึ๊บ ไร้ธาตุอีกแล้วว่ะโอ้โหอะไรวะ ไม่ออกแล้วเนี่ยไร้ธาตุครับทางนั้นเลยเพื่อน ไร้ธาตุโอ้โหมันจะใจคอจะไม่ให้ มีลุ้นเลยหรือไงวะ โอ้โหไร้ธาตุครับ ไร้ธาตุไร้ค่า เออท้อว่ะ ท้อจริงๆอันนี้มันเห็นไอ้ตัวนี่นะจระเข้ลอยออกมานะจำได้โอ้นี่ฟองสบู่ครับ โอ้โห ไม่ง่ายนะวะไม่ง่ายแล้วว่ะ ไม่ง่ายจริงๆนึกว่าเกมจะใจดีแบบว่าออกซ้ำๆให้หน่อยนะอันนี้คือผมตั้งใจมาเปิดซ้ำนะ จึ๊บ ลายธาตุครับ หมดยังหมดยัง โอ้ร้านค้าเปิดไม่ได้ละ เปิดกันต่อ ไอ ดี เก้านะครับ ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้เพราะว่าบาง ไอ ดี ผมจะกักแล้ว เพราะว่า เอาไปรู้ในอนาคตได้เลยนะครับคือพอเปิดได้ปุ๊บเนี่ยตอนนี้ผมอยากได้ผมรู้สึกว่าพรสวรรค์ของ power มันมีผลทันทีเลย อันนี้เลยอยากได้เป็นพิเศษนะ อ่าเพราะว่าใน ไอ ดี ขโมยแฟนเดี๋ยวไว้ผมรีวิวนะครับอ่าเดี๋ยวผมรีวิว นะครับอันนี้คือเดี๋ยวค่อยไล่ระดับไปก่อนคือผมว่ามันค่อนข้างจะเก่งขึ้นชัดเจนนะครับเกียร์ของ ไอ ดี เนี้ยดีกว่า แต่ว่ามันเป็นแค่ Hyper Max ผมก็เลยจะปลดดูครับ อาจจะเป็น ไอ ดี ที่แบบปลดแบบชนิดที่ว่าไม่ต้อง อืมเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อาจจะปลดโดยไม่ต้องเพิ่มร่างก็ได้นะ หรืออาจจะตัดสินใจเพิ่มร่างก็ได้ ยังไงก็ได้นะครับ อันนี้ผมแลกหมดนะครับทุ่มหมดครับ ทุ่มเททั้งกายและใจ จึ๊บไป จัดมาหน่อยสิ อยากได้พลังของ power อ่ะมาลุ้นกันครับ power เท่านั้นที่เราต้องการ หลายๆตัวเลยก็ได้ ไร้ธาตุอืมทั้งปีทั้งวัน อยากได้สองตัวนะ power ผมมองว่าถ้าเกียร์ ไม่ถึงเนี่ย อยากให้ได้ถึงขั้นสองโอ้โหถ้าเกิดไปขนาดนั้นแล้วก็ไปที่สุดเลย ผมดูทรงแล้วตัว power นี่ผมว่า เล่นได้ยาวอยู่นะครับคือมันเพิ่มแร่พันธุ์น่ะประเด็นนะผมมองตรงเพิ่มแร่พันธุ์นะครับ ผมมองว่าเพิ่มแร่พันธุ์ combo มันใช้ยาวนะครับ โอ้โหก็ยังออกจากไร้ธาตุว่ะ เฮ้ยแต่ทีนี้ผมอาจจะทุ่มทุนทุ่มเทต่อนะ คือถ้า ไอ ดี ที่ผมได้อาคีผมไม่ไม่ได้นี่แหละอยากได้รีวิวเฉยๆ ส่งมาให้รีวิวได้นะอาคีนะครับที่ตีบวกพรสวรรค์ขั้นหนึ่งมาแล้วครับ โอ้โหออกแต่ไรธาตุว่ะ เกมไม่ใจดีเลยโอ้โหหมดตูดครับ แลกไม่ได้แล้ว อ่ะ ไม่ประสบความสำเร็จก็จะต้องพักนะเพราะว่ารอบนี้ผมมองว่าอาคิเนี่ยขั้นหนึ่งได้เอาไปเล่นกับอ่าตัวใบซึ่งตัวใบมีเยอะมากครับอ่าตัวใบนะครับลูเดียสเนี่ยลูเดียสเนี่ยมี skill ใบ นะครับ อ่าลูเดียสมี skill ใบครับแม้กระทั่งตัวนี้เลยนะก็มี skill ใบนะครับ นี่นะครับฉะนั้นเนี่ยเอาไปเล่นกับอาคิอาคิก็จะตีหนักขึ้นสมมติเป็นตัวอวยทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับก็มันเอาไป combo ได้นะครับตัวตัวเดนจีเนี่ยผมยังไม่ได้รีวิวก็เลยยังรู้สึกว่าก้ำกึ่งแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมว่าพรสวรรค์ขั้นหนึ่งก็คือโหดเลยเพราะว่ามันมีตรงติ๊กสุดท้ายอะเพิ่ม damage สามอีก สามพันเปอร์เซ็นต์ อะคือ damage มันหนักขึ้นแน่นอนครับแล้วก็ไอจุดตรง นี้คือเพิ่มหลบ skill มา ยี่สิบเปอร์เนี่ยพอหลบร้อยต้าร้อยมันเก่งขึ้นนะ อ่าที่เหลือก็คือจะไปให้สุดก็ได้ครับแต่ผมมองว่าไม่ต้องสุดก็ได้ผมมองว่าขั้นหนึ่งก็ได้หรือถ้าเกิดเกียร์ถึงก็ขั้นสองก็ไม่ต้องฉะนั้นเนี่ย power ผมมองว่า อ่าขั้นหนึ่งค่อนข้างจะโอเคแล้วมีตัวเดนจินะที่ถ้าเกิดเอาให้สุดก็ต้องไปสุดสี่ขั้นเลยนะครับแต่คราวนี้เราบอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวมีตัวในอนาคตมาอีกเดี๋ยวโคโรโบสองรอบสุดท้ายเนี่ยผมว่าก็น่าจะตึงได้อีกนะโดยเฉพาะเดือนธันวานะเออ แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะตึงแต่ตุลาเลยก็ได้นะครับแล้วก็ตัวแสงมืดนะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวมีตัวโหดแล้วก็มีตัวย้อนหลังอีกฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าใครแบบไม่ได้แบบโอ้รักแบบสุดยอดหรือแบบค่ารอได้ไม่รีบวางแผนดีกว่าเดี๋ยวเราอาจจะได้แบบว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะมองในมุมนี้ก็ได้นะขอให้โชคดีแต่ถ้าเกิดอยากจัดแบบเปิดได้แล้วโอ้ยชอบโคโรโบเรื่องนี้อยากได้ตัวซ้ำนะก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับเจ้น้ำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วเติมเกมมากกว่าห้าปีปลอดภัยไว้ใจได้เติมถูกมากครับด้วยระบบ iOS เท่านั้นนะทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby ก็จัดด้วย Android ได้เลยครับมีรับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับสนใจไปจัดได้เลยแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดเร็วใครพร้อมไปจัดได้เลยครับขอได้ Ranger ตัวซ้ำๆนะอ่านะแล้วเกียร์แพ็คดีๆจากร้านเจ้น้ำการค้านะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ